ดูนี่ดูพ่อมาริโอ้เขาสิปะ ทำไมช่างช่างช่างหล่อขนาดนี้ลูกเอ้ยพ่อคุณ
หืมแบบเนี้ยเขาเรียกว่าหล่อลากดินค่ะยาย
หล่อจนตาแทบบอดแน่
ใช่สิ ตั้ม มันหล่อสู้มาริโอ้ไม่ได้
ถ้าความหล่อจะทำให้ตาบอดได้ เอ็งคงบอดตั้งแต่ครั้งแรกที่เอ็งเห็นข้าแล้วล่ะ
ไม่จริง
โอฝากขอบคุณยายนวลกับซิสออนด้วยนะครับ ที่ให้ความเอ็นดูกับโอนะครับ
ดูนี่ดูพ่อมาริโอ้เขาสิปะ
หืมแบบเนี้ยเขาเรียกว่าหล่อลากดินค่ะยาย
ยายนะครับโอว่าสาวๆนี่ต้องสวยเหมือนยาย่าแน่นอนนะครับ
ทำไมช่างช่างช่างหล่อขนาดนี้ลูกเอ้ยพ่อคุณ
ใช่สิ ตั้ม มันหล่อสู้มาริโอ้ไม่ได้
ฝากยายนวลกับซิสออนอย่าลืมติดตามละครของโอเรื่องใหม่ด้วยนะครับ คือเธอนะครับ แล้วก็ ใครบอกว่าตั้มไม่หล่อนะครับ โอบอกเลยว่าเราหล่อกันคนละทางนะครับ ฝากติดตามละครพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อนนะครับ ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ทุกวันพุธพฤหัส ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ผมริว วชิรวิชญ์นะครับ คือริวเห็นพี่โอมาตอบก็เลยรู้สึกว่าอดใจมาตอบกลับไม่ไหวครับก็อยากจะบอกพี่โอว่าขอบคุณนะครับที่ติดตามละครเรื่องพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อนครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่ายายนวลกับซิดออนนั่นคือคลั่งพี่โอมากๆเลยครับอย่างตัวตั้มก็เช่นกันครับที่ติดตามชื่นชมละครพี่แล้วก็ฝากด้วยนะครับพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อนทุกวันพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งทางช่องสามกดสามสิบสามครับฝากด้วยครับ